สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มีคนขอมานะคะ เรื่องการลบโพสต์นะคะ จะลบยังไงนะคะ เดี๋ยวลินจะพาทำลบโพสต์ ลบ reels ลบวิดีโอนะคะ ว่าลบยังไงนะคะ เดี๋ยวตามลินมาเลยนะคะ นี่นะคะเมื่อเรากดเข้ามา Facebook ของตัวเองนะคะ ของลินจะเป็นเพจนะคะกดเข้าไปโปรไฟล์ของเรานะคะ เลื่อนมาด้านล่างนิดนึงนะคะ มันจะ เจอ โพสต์เจอ about เกี่ยวกับนะคะ เกี่ยวกับวิดีโอ แล้วก็รูปภาพ แล้วก็เพิ่มเติมด้านหลัง reels จะอยู่ด้านหลังนะคะ สมมุติว่าเราอยากลบอะไรเราก็คลิกตรงนั้นเลยนะคะ ตรงส่วนตรงนี้มันจะแยกประเภทให้เราเนาะ ได้หาโพสต์หาวิดีโอได้ง่ายๆประมาณนี้นะคะ เมื่อลินเลือกโพสต์นะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ สมมุติว่า ลินจะลบโพสต์ของลินนะคะ เลื่อนมาด้านล่างจะลบโพสต์ไหนนะคะ สมมติว่าลินจะลบโพสต์นี้นะคะ คลิกไปด้านบนขวามือจะมี จุดไข่ปลาสามจุดนะคะ นี่ค่ะมีรายละเอียดเยอะแยะเลยนะคะ ให้เราเลือกนะคะ แล้วเราก็สามารถเลือกลบได้นะคะ ตรงถังขยะนะคะ ก็ delete ไปเลยนะคะ สมมติว่าเราสมมติว่าลินอยากจะลบ คลิปนี้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ <coughs> ไปอันต่อไปนะคะ สมมติว่าลินจะลบ รูปภาพแล้วกันนะคะ ก็เลื่อนไปด้านบนเอ่อวิดีโอนะคะ เลื่อนไปด้านบนนะคะ คลิกวิดีโอด้านบน มันจะแยกมาให้เราเลยนะคะ เฉพาะวิดีโอนะคะ เลื่อนดูนะคะว่าวิดีโอไหนที่เราอยากจะลบนะคะ ถ้าเกิดแบบว่านานมันก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ ก็จะเลือกนานหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร อันนี้ก็เลื่อนไปไปเรื่อยๆนะคะ ว่าจะลบคลิปไหนนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราจะลบคลิปไหนแล้วก็คลิก ตรงคลิปนั้นเข้าไปเลยนะคะ สมมุติว่า ลินจะลบคลิปตัวนี้นะคะ คลิกไปเลยนะคะ แล้วด้านบนขวามือจะมีจุดไข่ปลาสามจุดนะคะ คลิกไปนะคะ คลิกไปเลยนะคะ แล้วมันจะมีบอกรายละเอียดให้ลบนะคะ ลบคลิปของลินนะคะ อันนี้จะเป็นไลฟ์นะคะที่ลินสามารถลบได้นะคะ แล้วก็ มีรายมีตัวเลือกเยอะแยะเลยที่เราสามารถทำได้นะคะ นอกจากลบแล้วนะคะ แล้วก็สมมุติว่าลินจะลบรูปภาพนะคะ ด้านบนขวามือเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีรูปภาพนะคะ คลิกไปเลยนะคะ มันก็จะขึ้นมาเฉพาะรูปภาพนะคะ ก็เลื่อนไปค่ะ ใครอ่าใครจะลบรูปไหนนะคะ สมมติว่าเลนจะลบรูปไหนเลนก็คลิกตรงรูปนั้นขึ้นไปเลยค่ะ นี่ค่ะตัวอย่างรูปนี้นะคะเลนก็คลิกไป ขวามือด้านบนจะมีจุดไข่ปลาสามจุดนะคะ คลิกไปนะคะ นี่ค่ะก็จะมีตัวเลือกให้เลือกนะคะ ลบรูปภาพอะไรอย่างนี้นะคะ มีหลายตัวเลือกหรือว่า Copy อะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าแชร์ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะง่ายๆนะคะ ก็ลองไปทำกันนะคะสมมุติว่าเราอยากจะลบรูปภาพวิดีโอหรือว่า reels นะคะ ก็คลิกตามตามใจชอบเลยนะคะอันนี้พาไป reels นะคะ ด้านขวามือด้านบนก็จะมี reels นะคะ ก็จะมีแยกมาแบบแยกมาตามนี้เลยนะคะ สมมติว่าลินจะลบคลิปไหนลินก็คลิกเข้าไปคลิปนั้นเลยนะคะ คลิปนี้ค่ะตัวอย่างนะคะ ด้านล่างขวามือก็จะมีจุดไข่ปลาสามจุดนะคะ คลิกไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะมีตัวเลือกให้เลือกนะคะเซฟวิดีโอหรือว่าจะลบอะไรประมาณนี้นะคะลินก็ลบตรงถังขยะตรงนี้เลยค่ะ ง่ายๆนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าอันนี้คือแบบว่าเป็น เป็นเพจจากหน้าจอโทรศัพท์ของลินนะคะ โทรศัพท์แต่ละเขาเรียกว่าเครือข่าย iOS หรือว่าอย่างอื่นอะไรเงี้ยอาจจะแบบว่า หน้าตาต่างกันนิดนึง แต่มันไม่เยอะหรอกค่ะ แค่แบบมันจะคล้ายๆกันอะเนาะ นี่ค่ะลินก็พาทำนะคะ ขอให้ทุกคนแบบปังๆกันทุกคนนะคะ ง่ายๆนะคะ กดเข้าไปดูด้านหลังเนาะ จะได้แบบว่ากดเข้าดูบ่อยๆ เดี๋ยวก็รู้เองนะคะ เดี๋ยวก็ชำนาญเองนะคะ ด้วยความที่ต้องเข้าใจนะคะว่าใครที่แบบว่า ไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบยากไม่ค่อยเข้าใจเนาะ ต้องเข้าใจกัน แต่ถ้า ใครที่เล่นอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ย คืออันนี้คือ professional อยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็แบบว่าอยากให้ปังๆกันทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายนะคะ